ต้นน้อยหน่า สี่สิบห้า วันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดน้อยหน่ากันนะครับ หลังจากที่เราได้เมล็ดของเขามาแล้วนะครับ เราก็จะนำมาหนีบก่อนนะครับ โดยจะใช้คีมหนีบนะครับ ด้านที่เราจะหนีบนะครับ ก็คือด้านที่ที่มีรูตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าเมล็ดเขาจะมีรูหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ เราจะหนีบด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะหนีบอย่างนี้นะครับ หนีบให้มีเสียงดัง ดังเปาะไปทีนึงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับนี่นะครับ หนีบทีเดียวนะครับ การที่เราหนีบนะครับ ก็เพื่อที่จะให้น้ำซึมเข้าไปข้างในได้นะครับ หลังจากที่เราหนีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะนำมาแช่น้ำนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ เมล็ดเขาก็จะลอยนะครับ เราก็กดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแช่น้ำไว้ห้าวันนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำครบห้าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะนำมาเพาะลงดินกันเลยนะครับ ในระหว่างในระหว่างที่เราแช่น้ำนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนน้ำนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้นะครับ เมล็ดของเขาก็จะบวมขึ้นนะครับ หรือว่าเขาจะอ้าออกนิดนึงนะครับนี่นะครับ เขาก็จะอ้าออกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาเพาะลงดินกันเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมดินมาแล้วนะครับ เราก็จะนำเมล็ดของเราวางลงไปเลยนะครับ พอดีเรามีเมล็ดพันธุ์เยอะนะครับ เราก็จะวางลงไปเยอะๆเลยนะครับ เผื่อเขาไม่งอกด้วยนะครับ หลังจากที่เราวางเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะโรยดินกบทับลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ต้องโรยหนามากนะครับ โรยบางๆนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำไปเก็บไว้ในที่แสงแดดไม่แรงมากนะครับ เป็นที่ร่มลำไรก็ได้นะครับ ต้นน้อยหน่า ยี่สิบ วันนะครับ ทยอยงอกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ต้นน้อยหน่า สี่สิบห้า วันนะครับ งอกขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ